ทักทายจ้ะทุกคนมื้อนี้ก็พามาเบิ่งอันทอดไก่แล้วก็เฟรนช์ฟรายอันนี้ก็เป็นเห็ดหอมทอดกรอบๆจ้ะนี่จ้ะเดี๋ยวจะพามาเบิ่งด้วยจ้ะว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังกันนี่จ้ะนี่แม่ครัวหนึ่งสองสามสี่ห้าเก็บบรรยากาศ อันนี้ก็มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดหลานหน่อยจ้ะนี่ก็เลยพากันจะเซอร์ไพรส์หลานก็เลยพากันมาเฮ็ดทอดไก่แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็เห็ดเห็ดเข็มทองทอดกรอบนะจ๊ะนี่จ้ะอันนี้ก็กำลังทอดกันอยู่ด้วยจ้ะเฮ็ดตั้งแต่หัวค่ำพุ่นนะจ๊ะนี่เซอร์ไพรส์หลานหน่อยเพิ่นเนาะก็จะมีหลายคนอยู่ก็มีแต่หลานๆนี่ก็หุงข้าวไปนำนึ่งข้าวไปนำนี่จ้ะเดี๋ยวพาไปดูไอ้พาไปเบิ่งไอ้วิธีไอ้ผสมไอ้เห็ดเข็มทองจ้ะนี่จ้ะอันนี้ผสมเข้ากับแป้งด้วยจ้ะแป้งทอดกรอบจ้ะเราก็คลุกให้เข้ากันจ้ะคลุกให้ทั่วสิก็เป็นแป้งแป้งแป้งมันธรรมดานี่แหละจ้ะเนาะจะคลุกกันแล้วเราก็เอาไปทอด ทอดเสร็จก็เอาไปกินกับไอ้มีน้ำน้ำจิ้มหวานนะจ๊ะน้ำจิ้มหวานนี่จ้ะกำลังทอดกันอยู่นี่ก็ทอดประมาณไอ้ยี่สิบนาทีแล้วจ้ะเห็ดเข็มทอง เพราะว่าเราใส่ไฟอ่อนๆจ้ะนี่จ้าคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณจ้าที่มารับชม